นี่ครับจับใส่กันเอานะครับ
แม่แม่ยังกดแม่แม่เล็กแม่เล็กมีประตูบ่
นี่ เดี๋ยวจะพาเอาตัวเลขอยู่ในหลักกิโลครับไปรุ่นในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับ ครับมาตัวใดที่ออกแน่บ่ทันได้ออกนะครับ กับบ้านเลขที่นะครับเนาะฟังนี่สองศูนย์สี่ศูนย์นะครับยังมันออก นะครับ ส่วนบ้านเลขที่นะครับตาจันนะครับออกไปแล้วครับเจ็ดห้าห้าเจ็ด นะครับเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะครับผม ซึ่งเมื่อนี้นะครับผู้โชคดีนะครับเพิ่นเดินทางมาจากศรีสะเกษนะครับเนาะ นะครับนำของมาเซ่นไหว้นะครับ หัวหมูสามหัวนะครับผม เรายาปลาปิ้งนะครับนะครับมาเซ่นไหว้อยู่ที่ศาลหลักกิโลผีสิงแห่งนี้นะครับ นะครับ นะครับตามนะครับด้วยพี่น้องนะครับวันที่ยี่สิบแล้วก็วันที่ยี่สิบหกนะครับ วันที่ยี่สิบก็จะมีอีกเจ้าหนึ่งนะครับงวดจะอีกเจ้าหนึ่งเพิ่นก็ โชคดีนะครับอาจจะถูกหลายแสนนะครับเนาะนะครับเพิ่นก็โทรมาบอกแอดแล้วเพิ่นว่านะครับจะนำของมาเซ่นไหว้แล้วก็จะนำพระนะครับ สี่รูปนะครับผมมาสวดอยู่ที่ ศาลหลักกิโลแห่งนี้นะครับวันที่ยี่สิบนะครับ วันที่ยี่สิบนะครับผมครับผู้โชคดีนะครับจากเดินทางมาจาก จังหวัดยโสธรนะครับผมจังหวัดยโสธรนะครับ นะครับจังหวัดยโสธรนะครับเออเพิ่นจะ นำพระสี่รูปแล้วก็นำของมาเซ่นไหว้นะครับ ให้กับวิญญาณที่อยู่แห่งนี้นะครับวันที่ยี่สิบนะครับผม นะครับมารอติดตามนะครับว่าเพิ่นจะให้โชค
ได้เลยเด้อครับ
นะครับต่องวดหรือไม่นะครับเนาะสำหรับ
เก้าสองสองเก้าครับ
ครับผู้โชคดีนะครับที่จะเดินทางมาจาก
ชอบส่วนตัวนะครับเก้าสองสองเก้า
ยโสธรนะครับผม
นะครับพี่น้องกันเอาไปลงรัฐบาลเวียดนามก็ได้นะครับเพราะว่าเป็น ที่ ศาลนะครับศาล ของของเวียดนามนะครับตัวนี้นะครับใส่เก้าสองเก้า
นี่นะพี่น้องซองมึงครับซองมึงดีเด้อในหลักกิโลนี่นะครับ อยู่ในหลักกิโลเลย ตัวเลข
เก้าสามเก้าสอง
ผู้เพิ่นเห็นในหลักกิโลก็เห็นหลายนะครับเนาะ
ที่แรกๆนี่แหละครับที่ถูกนะครับ
นะครับ ฮะ เอาแล้วเนี่ย
เอาแล้วสองเก้าสองสอง เก้าสองสองเก้า โอเคครับพี่น้อง เอาสำหรับก็นะครับผมนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีการสบายใจใดเดี๋ยวเขาติดไปติดอีกทีหนึ่งเนาะครับผมนะครับขอบคุณทุกการติดตามเด้อครับท่านผู้ชมนะครับถ้าได้เข้ามาแล้วหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจนะครับผม ไปรับชมคลิปกันครับเด้อ
เดี๋ยวเนาะพี่น้อง อึ๊บเบิ่งศาลเบิ่งศาล นะครับบางท่านบางคนนะครับเพิ่นจะมาซองนะครับผม มาซองอยู่ที่ นะครับตามหลักกิโลนะครับตามที่นะครับบางคนก็เห็นเป็นตัวเลขนะครับ นะครับบางคนก็เห็นเป็นตัวเลขนะครับอยู่ที่ศาลนะครับผม นะครับพี่น้องก็แคปไปเด้อนะครับผมนะครับ เพื่อจะเห็นตัวเลขนะครับอยู่ในหลักกิโลนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะขอคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งกำลังใจนะครับกดหัวใจรัวๆมาเด้อนะครับพี่น้อง นะครับ นะครับเมื่อเช้านี้ครับผมนู เอฟ ซี นะครับเนาะ นะครับ เพิ่นโชคดีนะครับผมก็ได้เดินทางนะครับ นำหัวหมูมาเซ่นไหว้นะครับเนาะอยู่ที่ หลักกิโลแห่งนี้นะครับเพิ่นก็โชคดีกันไปนะครับเพิ่นก็ได้ ทั้งห้าเจ็ดนะครับหกหนึ่งครับเพิ่นก็เห็นอยู่ในหลักกิโลนี่แหละครับ พี่น้องก็ส่องเบิ่งเอานะครับเนาะเพื่อจะเห็นนะครับผม ผู้ที่เพิ่นเพิ่นเห็นห้าเจ็ดนะครับ เพิ่นเห็นห้าเจ็ดอยู่ตรงนี้นะครับเด้อนะครับพี่น้อง ผู้โชคดี นี่ครับ นะครับเพิ่นเห็นห้าเจ็ดอยู่ตรงนี้นะครับผมนะครับ ผู้โชคดีที่เพิ่นมาเซ่นไหว้มื้อนี้นะครับนำหัวมาเซ่นไหว้เพิ่นเห็นห้าเจ็ด นะครับเห็นห้าเจ็ดอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวแอดจะซองนะครับเนาะแอดจะซองอยู่ที่ นะครับเสาหลักกิโลนะครับเพื่อเจ้าน้องพี่น้องจะเห็นตัวเลขนะครับเนาะ นะครับเด้อครับพี่น้อง นะ อืม นี่เด้อครับพี่น้องครับซองเมืองนะครับเด้อ นะครับซองเมืองครับเพื่อจะเห็นตัวเลขนะครับตัวนี้แอดซองอยู่ที่นะครับอยู่หัวเสาหลักกิโลนะครับเนาะ นะครับซองอยู่ที่หัวเสาหลักกิโลนะครับ นะครับแคปไว้นะครับเนาะแคปไว้แคปไว้นะครับผมแคป นะครับแคปหน้าจอไว้นะครับเพื่อจะเห็นตัวเลขกันนะครับผม เพื่อจะเห็นตัวเลขอยู่ในหลักกิโลนะครับ นะครับบางท่านเพิ่นก็เห็นในหลักกิโลนะครับผมเพิ่นก็เอาตัวเลขนะครับเพิ่นมาซองเห็นนะครับ นะครับ ครับบางท่านเพิ่นก็เห็นนะครับงวดที่แล้วก็เห็นกันหลายนะครับเนาะห้าเจ็ดในหลักกิโลนะครับ สองเด้อครับพี่น้อง นะครับผมเห็นแล้วก็คอมเมนต์มานะครับเนาะ นะครับขอต่องวดนะครับในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เดี๋ยววันที่ยี่สิบนะครับเนาะเราจะมาติดตามอีกที่นึงนะครับกับผู้โชคดีนะครับผม คาดว่าเพิ่นก็คงจะโชคดีหลายอยู่นะครับเนาะเพิ่นจะได้นำนะครับ พระมาสวดนะครับแล้วก็นำของมาเซ่นไหว้นะครับ ผู้โชคดีอยู่ที่ จังหวัด ยโสธรนะครับผม พี่น้องครับเห็นเป็นตัวใดก็คอมเมนต์มาเด้อครับเด้อนะครับพี่น้องนะครับเห็นเป็นตัวใดก็คอมเมนต์มานะครับตัวนี้นะครับแอดซองนะครับอยู่ที่ นะครับอยู่เสานะครับผมอยู่หัวเสาหลักกิโลนะครับ พี่น้องเห็นเป็นตัวใดก็คอมเมนต์ไว้นะครับเด้อนะครับ คุณอะไรเนาะนพพรเห็นเจ็ดเจ็ดแปดนะ ห้าศูนย์ยังไม่ออกนะครับหนึ่งหกหกหนึ่งออกไปแล้ว ฝั่งนี้ยังอยู่หาศูนย์นะครับผม นะครับฝั่งนี้ยังอยู่หาศูนย์ ส่วนหกหนึ่งหนึ่งหกออกแล้วครับงวดที่ผ่านมา ครับนี่ยังงวดนี้ครับยังอยู่หาศูนย์ระวังไว้ครับระวังไว้ ครับ อีกฝั่งนู้นหนึ่งแปดนะครับหนึ่งแปดกับสองเจ็ด ด้านหน้า สองศูนย์เจ็ดเก้ากับสองเจ็ดนะครับผม นะครับผมเห็นตัวใดก็คอมเมนต์มาด้วยครับเด้อพี่น้องนะครับตอนนี้ซอง นะครับไปที่หลักกิโลนะครับ โอ้ ครับผมสำหรับตัวเลขครับอยู่ในหลักกิโลนะครับผมพี่น้องอย่าลืมอย่าถิ่มเด้อนะครับพี่น้อง นะครับไปจับนะครับไปจับไปคุยกันเอานะครับ ฝั่งนี้หนึ่งแปดสองเจ็ดด้านหน้าสองศูนย์เจ็ดเก้าแล้วก็สองเจ็ดนะครับ ไม่แน่เด้อครับวันนี้นะครับ แปดเจ็ดเก้า เจ็ดแปดเก้าเจ็ดเก้าแปดนะครับพี่น้อง นะครับวันนี้นะครับผม เราไปลุ้นเลยนะครับเจ็ดแปดเก้า หรือเก้าแปดเจ็ดนะครับ ครับผมฝากเป็นคลิปนี้นะครับผม ในคลิปนี้นะครับผมเสียงแล้วนะครับ
โอ้ยไปรับกิโลแล้วแล้ว
เดี๋ยวรอติดตามกันครับในวันที่ยี่สิบวันที่ยี่สิบหกนะครับผมอยู่ที่หลักกิโลผีสิงแห่งนี้นะครับผม รอติดตามกันนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปเลยนะครับผม นะครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อ้าวเดี๋ยวมาท่านคนน้อยเดี๋ยว